นาซาเผยพร้อมส่งจรวดสำรวจดวงจันทร์ นาซาเปิดเผยว่าพร้อมส่งจรวดสำรวจดวงจันทร์ขนาดใหญ่ทะยานขึ้นจากฐานปล่อยที่รัฐฟลอริดาในวันนี้ หลังจากเลื่อนการปล่อยมาแล้ว สาม ครั้ง โดยนาซากำหนดเริ่มการปล่อยจรวดในภารกิจ อาร์ทีมิส วัน ที่ศูนย์อาคารเคนเนดีในเวลาตีหนึ่งสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่นตรงกับเวลาบ่ายโมงสี่นาทีของไทย ท่ามกลางสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยราวร้อยละเก้าสิบโดยจะดำเนินการตามกำหนดหากแก้ไขปัญหาวาล์วรั่วที่ฐานปล่อยได้เรียบร้อย สำหรับภารกิจนี้เป็นเที่ยวบินทดสอบแบบไร้นักบินอวกาศ เป็นก้าวแรกของแผนการตั้งถิ่นฐานมนุษย์บนดวงจันทร์ และนำบทเรียนมาใช้เตรียมการสำหรับการเดินทางไปดาวอังคารหลังปี สองพันสามสิบ นอกจากนี้ยังเป็นการกลับไปดวงจันทร์ครั้งแรกหลังจากที่นักบินอวกาศไปฝากรอยเท้าไว้เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน และจะเป็นการปฏิบัติภารกิจครั้งแรกของจรวด เอส แอล เอส ที่เป็นจรวดขนาดใหญ่สูงเทียบเท่าตึก สามสิบสอง ชั้น